เร็วนะ เออเร็วนะ ฮึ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 ดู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  บ้านเรารวยกล่องครับ
ไม่ร้องให้ห้าบาทไป
โอ้ ฮึม อย่ากินนะเดี๋ยวขี้พุ่ง โอ้นี่มันรายการครัวเถื่อน เฮ้ย เฮ้ยชึบ ปั๊บ ปั๊บ
เอาหนังที่มันไหนเนี่ยมา
โอ้ no โอ้ ไก่ไม้ด้วยไม้หมดจะได้ขี้พุ่ง
โอ้
อย่ากินนะเดี๋ยวขี้พุ่ง
โหแต่ตา
เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ เออเฮ้
อื้อหือ
ผู้กอง
ไม่ทำตัวอย่างนี้เนี่ย
ใครใคร
หมาจะสิ
ผู้กอง
ยังไม่ทันรู้เรื่องเลยเนี่ย
ลา
ของใครเนี่ย ฮะ เอาไปเก็บจำจ๋ออะ
บราวเซอร์
เบาๆสิ ย่าป้อมนอน
อะไรของผู้คนนักหนาเนี่ย
ไปดูหนังอ่ะ
โอ้นี่รำคาญคนจริงๆเลย
โกนคานมา
นี่ โอเคนะฮะ
อะไรวะ หนังก็ไม่มีเลยดู
โอเค โอเค โอเค
เนี่ยพี่ ช่องเนี้ยดูว่า
ก็ก็ไม่เคยดูอยู่ดี
ผมจะไปดูแขกในงาน
หนังใหม่หมดเลยไม่อยากดูไม่อยากติด
เออ
ดูนี่ดีกว่า
จะแจกแมป โอ้นอน
รำคาญซะแล้วเนี่ย
หลับ
รำคาญซะแล้ว